สวัสดีครับ พบกับลุงคิ้วหนาพารีวิวนะครับ วันนี้วันนี้ผมจะพามา พาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของ Yamaha Fino นะรถมอไซค์นะครับ Yamaha Fino นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะว่า ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวพามาทำให้ดูนะครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่กดติดตามนะครับ ทีนี้มาดู อุปกรณ์ที่ต้องใช้เตรียมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ที่ผมเตรียมมาก็จะมี กระป๋องนะครับ กระป๋องเนี่ยสำหรับถ่ายน้ำมันเก่านะครับ แล้วก็ถุงมือ ครีมสำหรับเปิดฝานะครับ แล้วก็บล็อกบล็อกเนี่ยผมเป็นเบอร์สิบสองนะครับตรงของฟีโน่นะ แล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยผมใช้ของ คอตตอนนะครับ automatic นะครับ ถ้าของ automatic เนี่ยมันจะมีบอกนะว่าเป็นของ automatic นะครับ หรือในในรูปเนี่ยจะรูปรูปของสกูตเตอร์นะครับรถสกูตเตอร์เนี่ย สี่จังหวะนะครับ ขนาดตัวนี้ ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับอันนี้ใช้กับรถ automatic นะครับ นะใช้กับ automatic ถ้าเป็นของสี่จังหวะของเป็นรถเกียร์เนี่ยจะอีกแบบนึงนะครับอันนี้เป็นของ automatic นะที่ขวดเขาจะบอกอยู่นะว่าเป็นของ automatic นะครับ นะครับ ทีนี้ไอ้ตัว น็อตถ่ายนะมันจะอยู่ตรงนี้นะครับน็อตถ่ายเดี๋ยวก้มต่ำเลยนะครับนี่ครับ น็อตถ่ายจะเป็นตัวนี้นะครับน็อตถ่ายนะครับอันนี้เป็นน็อตถ่ายก็ใช้บล็อก ใช้บล็อกเบอร์สิบสองที่เตรียมไว้เมื่อกี้นะครับมาถ่ายนะทีนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นะครับก่อนอื่นก็ใส่ถุงมือก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีถุงมือก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าไม่มีถุงมือก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ผมใส่ไว้กันมันมันเลอะมันเปื้อนเฉยๆนะครับ ถ้าไม่มีก็ธรรมดาได้นะ เตรียมกระป๋องนะครับ แล้วก็ ผมใช้เป็นตัวทีช่วยขันนะครับ นี่นะครับ แค่พอหลวมก่อนนะครับแล้วก็เอากระป๋องมาวาง แล้วก็หมุนออกนะครับ นี่นะครับหมุนออก รอจนกว่าน้ำมันจะหมดนะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะใช้ครีมนะครับ ใช้ครีมเนี่ยไปเปิดอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อให้น้ำมันเนี่ยมัน ออกได้ได้ดีนะครับ และเอาไว้สำหรับเติมด้วยนะครับ นะครับตัวนี้นะครับเปิดออกเลยนะใช้ครีมบิด นี่นะครับ พอดีผมมีถุงมือไงผมก็เลยใช้ถุงมือนะครับกันเลอะนะ นะครับนี่ ฝาปิดนะครับ เวลาพี่ปิดใส่เข้าไปนะพี่ทำความสะอาดดีๆนะตรงเนี้ยหน้าสัมผัสนะครับ อันนี้ผมวางไว้ตรงนี้นะ นะครับ ทีนี้มาดูน้ำมันนะครับ หมายว่าอันนี้น้ำมันกำลังไหลออกนะครับ นะครับเปลี่ยนถ่ายเองนะครับแป๊บเดียวเสร็จนะครับ ไม่นานนะแป๊บเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเราไปหาซื้อเองเนี่ยแล้วก็มาทำเองมันก็จะง่ายนะครับ คือก็ราคามันก็จะถูกลงนะครับลดลงแต่ถ้าให้ช่างเขาทำเขาก็จะมี ค่าแรงนะครับมีค่าแรงของช่างนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าเราทำเองได้เราก็ทำนะครับ ส่วนเรื่องค่าน้ำมันเนี่ย ค่าน้ำมัน ค่าความหนืดของน้ำมันอะไรเนี่ยตัว ยี่สิบ ดับเบิลยู ขีดสี่สิบ เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลังนะครับว่าความหมายของมันเนี่ยมันมันคืออะไรนะมัน มีประโยชน์ยังไงนะครับ ความหมายของมันเนี่ย นะครับ ซึ่งราคาของน้ำมันเครื่องแต่ละเกรดแต่ละยี่ห้อมันก็ต่างกันออกไปนะครับ ไม่ได้ไม่ได้บังคับไม่ได้ฟิกนะว่าจะต้องใช้อันไหนนะครับ สามารถใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ของ ปกติผมใช้ของคัตตอนนะครับทั้งสี่จังหวะและก็ออโตเมติกนะครับใช้ของคัตตอน ทีนี้เดี๋ยวรอ รอให้น้ำมันมันจน จนหมดนะหรือให้มันออกเยอะที่สุดนะครับ เนาะถ้าเราถ่ายเองแบบนี้พี่ถ้าเราถ่ายเองมันก็จะดีตรงที่ว่าเราก็ปล่อยทิ้งไว้เลยเนี่ยรอให้น้ำมันมันออกให้ให้เยอะที่สุดนะครับของเก่าเนี่ยออกให้เยอะที่สุดแล้วเราค่อยปิดฝาเข้าไป นะครับ อ่าตอนนี้มันน้ำมันจะหมดแล้วนะครับมันหยุดแล้วแต่ผมจะตะแคงตะแคงรถนะครับตะแคง ตอนตะแคงพี่ๆระวังนะเดี๋ยวมันจะล้ม จับให้ดีนะ ตะแคงเพื่อให้มันออกมาได้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อนเห็นไหม นะครับเมื่อกี้มันมันหยดแล้วมันหยุดแล้วนะทีนี้ผมตะแคง เห็นไหมพอตะแคงแล้วมันยังออกมาอีกอะนะครับ ถ้าเราทำเองได้มันก็จะจะจะง่ายแบบนี้นะครับ ไม่ต้องมีเวลาในการเร่งรัดนะครับ นะให้น้ำมันมันออกมาเยอะที่สุดเลย โอเคประมาณนี้นะครับ ส่วนในหัวนี้นะครับ น็อตเนี่ย ก่อนพี่ใส่เข้าไปพี่ก็ทำความสะอาดก่อนนะ นะครับเนี่ยทำความสะอาดบางทีมันมีเม็ดทรายไม่ได้อะไรติดอยู่ตรง ตรงแหวนตรงนี้เดี๋ยวจะไม่สนิทแล้วมันจะเกิดรอยรั่วนะครับ เราทำความสะอาดให้ดีนะครับ ทั้งตัวน็อตแล้วก็หน้า หน้าสัมผัสของน็อต ติดติดที่ติดอยู่กับตัวถังด้วยนะครับ ทำให้สะอาดเลยนะครับเช็ดให้สะอาด นะครับเช็ดให้สะอาดเลยนะ นะครับแล้วก็มาเช็ดที่ด้านหน้า นะอันนี้ระวังนะครับระวังนะตัวน้ำมันเนี่ย ระวังมันหกเฉยๆนะ นะเราก็ทำความสะอาดหน้าหน้ามันนะ หน้าสัมผัสเนี่ยให้ให้ดีนะครับให้สะอาด คือไม่ให้มีเม็ดพวกเม็ดทรายอ่ะมามาติดอยู่หน้าสัมผัสนะเวลาเดี๋ยว ถ้ามันมีเม็ดทรายติดอยู่อ่ะเวลาเราล็อกไปแล้วอ่ะ มันจะไม่แน่นนะมันจะมีช่องว่างนะครับ นะแค่นี้เองนะครับ เช็ดให้สะอาดเลย นะครับ ให้ดูว่าเช็ดให้สะอาดเลยนะครับเนี่ย นะครับเช็ดให้สะอาดเห็นไหมครับว่าหน้ามันสะอาดแล้ว น้ำมันไม่มีหยดออกมาเลยนะครับถ้าเราตะแคงนี่ ทีนี้เราก็เอาน็อต เนี่ยใส่เข้าไปนะครับ เวลาพี่ใส่พี่ก็หมุนดีๆนะถ้ามันไม่เข้าอย่าไปฝืนเกลียวนะครับ เดี๋ยวเกลียวล้มนะพี่ค่อยๆขันเข้าไป ถ้ามันตรงเกลียวอ่ะเดี๋ยวมันจะเข้าไปเองเลยนะครับไม่ต้องฝืน นะครับ ล็อกพอตึงมือก่อนนะครับแล้วเราก็ ล็อกนะ ล็อก ล็อกให้แน่นนะครับ อาจจะไม่ต้องแน่นเวอร์นะครับเดี๋ยวเกลียวมันรูดนะแค่รู้สึกว่าตึงๆมือ หนักๆมือระดับหนึ่งก็พอนะครับ แค่นี้นะครับเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ อ่า นะเรียบร้อยนะครับไม่ต้องไม่ต้องแน่นมากจะแน่นมากเหมือนตอนแรกผมถอดอะแทบไม่ออกเลยนะ โอเค อันนี้เป็นสี เดี๋ยวผมให้ดูว่าสีสีน้ำมันเก่านะดูมันเก่าดำปีเลยของผมเนี่ยสามสามเดือนแล้วนะครับเนี่ยตัวนี้สามเดือน สามเดือนผมจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ห้ามทิ้งนะคะห้ามทิ้งแบบว่า ลงถังขยะหรือร่องน้ำนะครับ เอาใส่แกลลอนไปนะหรือว่าขวดนะครับแล้วก็ไปให้ร้าน ตามร้านซ่อมนะครับเขามีจุดรับนะเขา เอาไปฝากเขาทิ้งนะครับเขามีวิธีกำจัดนะครับเนี่ย อันนี้ผมวางหลบไว้ก่อนนะเดี๋ยว โดนล้มนะครับยุ่ง ทีนี้ตัวฝั่งนี้นะเป็นฝั่งเติมนะครับเป็นฝั่งเติมเนี่ย พี่ก็ทำความสะอาดที่ดีนะตรงเนี้ย ถ้ามันไม่มีเม็ดทรายไม่มีอะไรติดก็ไม่ต้องทำความสะอาดนะบางทีมันมีเม็ดทรายคาอยู่ เดี๋ยวมันเข้าไปในเครื่อง ผมก็เช็ดหน่อยแล้วกันนะเอาเช็ดหน่อย เช็ดมาหน่อยนะครับ โอเคอันนี้โอเคแล้วทีนี้เราก็เปิดฝานะครับ ฝาน้ำมันเครื่องนะของใหม่เนี่ยมันจะมี ทางเปิดอยู่ตรงนี้นะครับดึงออก ดึงออก ดึงออกนะครับ เสร็จแล้วอย่าเพิ่งเปิดนะครับดึงจุกนี่ขึ้นมามันจะมีแบบเป็นหลอดยื่นออกมานะครับมีหลอดในตัวนะ นี่นะครับเป็นหลอด แบบนี้ พอยื่นออกมาเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้กลวยเลยนะครับเพราะว่ามันมีให้ให้ครบเลย ผมให้ดูนะครับเห็นไหมพอดึงออกมาแล้วมันจะเป็นท่อยาวออกมานะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้จะดีอย่างหนึ่งนะเราไม่ต้องใช้กลวยสีแดงนะครับ ใช้แค่ของของในขวดนี้ก็พอนะครับ ครับก็เติมเข้าไปเลยนะครับ ถ้าตอนเติมแบบนี้พี่กลัวหกนะพี่ก็ใช้ปลายนิ้วนะครับ อุดไว้ก่อนนะครับ พอไปถึงใกล้ๆเราค่อยเปิดแต่ถ้าพี่มีกลวยพี่ก็เทได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทำแบบนี้แล้วกันสมมติว่าเราไม่มีกลวยนะพี่ก็เอานิ้ว นะครับปิดไว้ก่อนใกล้ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อย นี่นะครับ นี่ ก็ใส่ รอจนมันมันมันหมดนะ ใส่ให้หมดเลยนะครับไม่ต้องเหลือไว้นะครับเพราะว่า ศูนย์จุดแปด ลิตร มันเพียงพอนะครับ ถ้าพี่ไม่แน่ใจนะพี่ดูในคู่มือของรถได้นะครับว่าเขาให้เติมเท่าไหร่นะครับ หรือถ้าทำไม่ได้ไม่แน่ใจก็ให้ช่างทำนะครับ ให้ช่างผู้ชำนาญการเขาทำให้นะครับแต่ผมว่ามันมันง่ายนะครับทำเองได้นะ ไม่มีหกนิดนึง นะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง มันดีอย่างหนึ่งนะคือมันช่วยแบบชำระล้างนะบางทีในห้องเครื่องเนี่ยมันมีการทำงานหนักนะครับมันจะมีพวกเศษ เศษของเศษเหล็กในเครื่องนะที่มันถูกเสียดสีนะครับ เป็นการแบบว่ายืดอายุการใช้งานของกรองน้ำมันด้วยนะครับ บางทีน้ำมันเครื่องไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยแบบเหนียวเลยนะครับ นะ ช่วยเป็นการ ระบบหล่อลื่นระบายความร้อนเนี่ยไม่ดีนะครับ ก็จะเกิดอาการอ่าถ้าถึงขั้นน้ำมันแห้งเนี่ย ก็เกิดแบบลูกติดนะครับ ลูกติด ยุ่งเลยนะถ้าลูกติดเนี่ยก็ ต้องรื้อนะครับ ต้องรื้อแบบฟิตเครื่องใหม่ทั้งหมดนะครับ ทั้งลูกทั้งแหวนนะครับ ถ้าเสื้อเป็นรอยก็ต้อง ไปทำเสื้อใหม่นะเอาไปคว้านนะครับซึ่งรายได้ก็ค่าใช้จ่ายเออค่าใช้จ่ายก็จะเพิ่มขึ้นนะ นะครับ ถ้าทางที่ดีก็บำรุงรักษากันไปนะดูแลกันไปสัก สักสามเดือนเปลี่ยนทีนึง ก็ ไม่น่าเกลียดนะครับ อย่าปล่อยให้ถึงปีเลยนะบางทีถึงปีแล้วหายนะครับบางที ยิ่งรถเก่าๆอ่ะ แหวนมันหลวมอ่ะรถมันกินน้ำมันเครื่องนะครับควันออกท่อสีขาวเนี่ยน้ำมันเครื่องมันจะหายเร็วกว่าปกตินะพี่นะ เพราะมันหายเร็วเนี่ยก็น้ำมันแห้งความร้อนสูงลูกติดนะครับยุ่งเลยนะครับ หลายตังค์นะครับถ้าเปลี่ยนแล้วอะหลายตังค์เลยนะ อ่าอันนี้เต็มเรียบร้อยแล้วหมดแล้ว ปิดฝาไว้นะ ปิดฝาไว้แล้วก็ ปิดฝา นะครับ อันนี้ ศูนย์จุดแปด ลิตร พอดีเลยนะครับ พอดีเลย อ่าแล้วก็ปิดฝา เหมือนกันนะเกลียวตรงนี้ถ้ามันเข้าไม่ได้พี่อย่าไปฝืนนะ ให้มันลงเกลียวมันนะครับ ถ้าเข้าได้เนี่ยมันจะหมุนเข้าไปง่ายมากเลยเห็นไหมครับ ผมใช้แค่มือหมุนนี่ก็เข้าแล้วนะ แล้วก็ปิดให้แน่นนะครับ แต่ลำพังใช้มือปิดมันก็แน่นแล้วนะ แค่นี้ก็แน่นแล้วนะครับ อ่า โอเค อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับ ง่ายๆ ก็จะเป็นการจัดเก็บแล้วก็นำไปทิ้งนะครับ อันนี้ของผมเนี่ยผมมีถังแกลลอนเก่าอยู่นะ ผมก็จะเอาน้ำเอาน้ำมันเก่ามาใส่ไว้ที่นี่ พอเต็มแล้วเนี่ยผมก็จะไปให้ร้านนะครับ ร้านซ่อมนะ ให้เขาเท ฝากเขาทิ้งให้นะครับ นี่ อ่า เปิดฝา ผมก็จะมีกลวยสีแดงนะ แล้วก็เอามาเทใส่นะครับ ครับมันเป็นสารอันตรายนะครับ เวลาทิ้งเนี่ยต้องทิ้งให้ดีนะ อย่าให้ลงร่องนะ นะครับ มันเป็นสารนะ แล้วก็เทใส่เข้าไป นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมจนจบคลิปนะครับเนาะ ถ้าเป็นประโยชน์ต่อเป็นเพื่อนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเนาะเผื่อ ทำให้ผมมีกำลังใจในทำคลิปต่อไปนะครับ ครับ นะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการถ่ายน้ำมันเครื่อง สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของ Yamaha Fino นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ ก็ผมก็จะจดไว้นะ หลังจากที่ผมเปลี่ยนวันนี้วันนี้วันที่ สิบห้า สิบห้า เดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผมก็จะไปเปลี่ยนอีกที อ่า ปีหน้าได้เลยนะ เดือนหนึ่ง เดือนมกรานะครับ ประมาณ สาม เดือน ผมจะเปลี่ยนทีนึงนะครับเนาะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมจนจบคลิปนะครับเนาะฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ